โอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่ปารีสดูแลโครงสร้างทิศทางไทม์ไลน์เป็นแบบนี้พี่โย่ง โอเคไหมไป
หาโค้ชก่อนแค่นี้ สั้นๆหาโค้ชก่อน
เออสั้นจริงว่ะสามคำ
อ่า แต่ผมเชื่อลึกว่าน่าจะเป็นคนไทยเพราะว่าจะได้รู้ว่าถ้าเป็นโค้ชไทยเออเขายังพอรู้จักเด็กบ้างผ่านฟุตบอลไทยมาบ้างแต่ถ้าเป็นต่างชาติเนี่ยทุกอย่างมันคือศูนย์หมด
อืม
ถ้าจะเป็นได้นะก็ต้องเป็นตะวันโค้ชแบนเป็นโค้ชอิสระไปช่วย
ใช่
อืม
จบเราไปตั้งเป้าให้มันกดดันตัวเองโอเคเขาอาจจะบอกว่าตั้งเป้าเพื่อจะให้ไปถึงเป้าจริงๆแล้วไม่จำเป็น
อืม
พี่ว่าแฟนบอลรู้นะว่าว่าว่าเราไปไม่ได้อะ
ช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ตอนนี้ยังหาเฮดโค้ชไม่ได้ คุณเป็นโค้ชคนล่าสุดนะที่เป็นทางการที่เป็นแบบว่าแต่งตั้งกันเป็นทางการ เอาสักนิดแล้วกันสำหรับโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่ปารีสเขาเตรียมมันอยู่ตอนนี้เนี่ยโดยใช้นักเตะที่เกิดหลังปี สองพันหนึ่ง พี่โยงก็คืออายุต่ำกว่า ยี่สิบสาม แน่ๆต่ำต่ำกว่า ยี่สิบสอง ด้วยซ้ำ
ครับ
อืม
ก็คือประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ว่ากันไปที่เขาเตรียมนะนี่เป้าหมายนะแล้วก็มีอาจะหาโปรแกรมอุ่นเครื่องด้วยในปีนี้ ปลายปีที่เหลือตรงเนี้ย
แต่แต่คือจริงๆอันนี้มันก็ไม่ต้องพูดเรื่องพศหรอกเพราะอะไรป่ะมันก็ตามเกณฑ์แข่งหมดแล้วไงแต่ถ้าเป็นสมัยที่แล้วเนี่ยเนี่ย
อ่าใช่ใช่มัน ไม่ได้ไม่ได้
อันนั้นน่ะถ้าพูดถึงเรื่องของแบบว่าทำเพื่ออนาคตอะค่อยมาคุยกันอันนี้มันคือปกติเลยใช่ไหม
เออ อ่าอันนี้ก็เตรียมทีมไว้ลงเล่น เอ เอฟ เอฟ ยู ยี่สิบสาม ด้วยทีมอาเซียนเนาะซีเกมที่กัมพูชาเอเชียน
อืม
อืม
เกมที่หางโจว
อืม
แล้วก็ เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม รอบคัดเลือกโดยรายการซีเกมและเอเชียนเกมจะไม่ใช้โควต้าอายุเกินตามนโยบายสมาคมนะที่เขาแจ้งมาล่าสุดแล้วก็ปี สองพันยี่สิบสี่ เด็กจะพร้อมในอายุ ยี่สิบสาม พอดีแล้วก็จะลงเล่น เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม เอเชียนคัพแต่ต้องผ่านรอบคัดเลือกก่อนนะซึ่งถ้าเข้าถึงรอบลึกๆได้ก็จะมีลุ้นไปเล่นฟุตบอลโอลิมปิก
อ่าใช่
สองพันยี่สิบสี่ ที่ปารีสฝรั่งเศสและ เอ เอฟ เอฟ ยู ยี่สิบสาม ทีมแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่
อืม
ด้วยนั่นเองนะจ๊ะอ่ะดูแลโครงสร้างทิศทางไทม์ไลน์เป็นแบบนี้พี่โย่ง โอเคไหมไป
หาโค้ชก่อนแค่นี้ สั้นๆ
จบรายการได้เลยนะ
หา
ใช่
เราเอางั้นเราลาไปเลย
โค้ชก่อน
จริง
ก็จะดำบอกอะสั้นๆหาหาโค้ชก่อน
เออสั้นจริงว่ะสามคำ
อ่า เพราะว่าประเด็นตอนเนี้ย จุดเริ่มต้นคือ เห็นบอกว่าคุณให้ ทีมงานของชุดสิบเก้า
อืม
สิบหกที่เป็นโค้ชสมาคม
พี่หลา พี่หลากับพี่โม
ไม่ของมีมีซาวา
ไอ้เราไม่อยู่แล้ว
อ่า
ดอร์
พี่พบ
พี่โมพวกหวันโม
พี่โมพี่โม
มาช่วยหานักเตะที่อยู่ในข่ายเนี่ยปีพศเนี่ยปีสี่สี่เด็กเกิดปีสี่สี่คำถามมันก็คือว่า แล้วที่ถ้าเกิดว่าโค้ชมันมาทีหลังเนี่ยแล้วมันสไตล์โค้ชคุณรู้อ่ะคุณหานักเตะไปให้เขาอ่ะ
เออ
คือถ้าเกิดคุณจะหาเนี่ยตอนนี้ไม่ต้องหาแล้วเพราะฟุตบอลมันไม่ใช่ฟุตบอลโอเพ่นเหมือนชุดใหญ่ คือมันคือฟุตบอลที่เป็นอายุมันถูกตัดตัวของมันอยู่แล้วในตัวมันจะมีกี่คนเท่านั้นเองแล้วแล้วแต่ละทีมมันก็มีตัวอยู่แล้วถามว่าอย่างเงี้ยทำไมเขาต้องไปดูตามสนามต่างๆโค้ชเขาก็ต้องดูดูเหมือนกันฉะนั้นคุณต้องฟันธงแล้วว่าคุณจะใช้โค้ชต่างชาติหรือโค้ชไทยซึ่งอันเนี้ยผมพูดแบบจาก
อืม ใช่
จากที่ผมเข้าใจนะ
อืม
ก็คือผมว่าน่าจะเป็นโค้ชไทยเพราะว่าด้วยเงินที่จะไปจ้างโค้ชต่างชาติเนี่ย ผมว่าจ้างระยะสั้นเขาก็คงไม่อยากทำ
เปลี่ยนนิดเดียว
อืม อ่า
ไม่ต้องไปปารีสหรอกคุณก็ไปอีกนู่นนะอีกสี่ปี
ใช่แล้วทำยาวๆ
จบ
อ่าคือยืดยืดไปคืออันนี้มันเร่งเกิน
แล้วทำยาวๆ คือคือ คืออย่าไปบีบคอตัวเองเพราะถ้าเกิดผลงานไม่ดีอ่ะ
ใช
คุณก็ต้องโดนแฟนบอล
่
ก็เดี๋ยวก็โดนปลดอีกโดนด่าอีก
ต่อว่าอีก
คือเราไปตั้งเป้าให้มันกดดันตัวเองโอเคเขาอาจจะบอกว่าตั้งเป้าเพื่อจะให้ไปถึงเป้าจริงๆแล้วไม่จำเป็น
เออ
อืม
คือพี่ว่าแฟนบอลรู้นะว่าว่าว่าเราไปไม่ได้อะ
ใช่แต่กลายว่าตอนนี้ฝ่ายบริหาร
<laughs>
ไม่รู้เหรอว่ามันไปยังไปไม่ได้
ไม่ไม่ไม่อย่าไปใช้คำไม่รู้ใช้คำว่าเขาต้องมีนโยบายไหมเหมือนอ้าวยกตัวอย่างเหมือนเวลาคุณหาเสียงหรือคุณอยากจะได้คะแนนอ่ะ
ไม่มันมีแล้ว ก็เนี่ยตอนนี้มันมีแล้วไง
ถูกไหมล่ะ
ที่มันเห็นขึ้นมาว่าแผนการเนี่ยเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยแต่ตอนนี้คืออย่างที่พี่โย่งบอกอ่ะ
เออได้ไหมล่ะอืม
อันนี้มันคือทฤษฎี
อืม
แต่ปฏิบัติมันยังไม่เกิดเลยนะตอนนี้ตอนนี้เอาปฏิบัติมาทำให้เร็วที่สุด
เออ แล้วปฏิบัติเนี่ยมันยังลักลั่นอยู่เลยนะพี่โยงนะเหมือนที่พี่โยงบอกสั้นๆเลยหาโค้ชก่อน
ถูก
อืม
ไม่งั้นเหมือนที่พี่เจพูดอะหานักเตะ scout มาเป็น national pool มาห้าสิบคนแล้วเกิดโค้ชบอกอุ้ยห้าสิบคนนี้ไม่ไม่ได้ในสไตล์เราอะก็ต้องเปลี่ยนกันอีก
ใช่ แล้วปัญหาคือตอนนี้ที่พี่บอกแหละไทยหรือต่างชาติด้วยเพราะว่าจะได้รู้ว่าถ้าเป็นโค้ชไทยเออเขายังพอรู้จักเด็กบ้างผ่านฟุตบอล
อืมอืม
ถูกถูก
ไทยบ้างแต่ถ้าเป็นต่างชาติเนี่ยทุกอย่างมันคือศูนย์หมดแต่ผมเชื่อลึกว่าน่าจะเป็นคนไทยแต่คราวนี้ถ้าเรามาไล่ดู list แล้วเนี่ย
ของไทยเรามีรุ่นหนึ่งกับรุ่นสองนะ
อ่า
พี่โยงนี่จบรุ่นแรกนะ
รุ่นแรก
อ่ารุ่นแรกนะนี่
แรกรุ่น
นี่คือรุ่นแรกนะอ่านี่นะพี่ง้วนเนี่ยคนแรกเลยแล้วจบที่สิงคโปร์ด้วย
อ่า
ถูกไหม
อืม
นะแล้วก็มีพี่โก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองโค้ช
อ่าไม่แน่
จุนจตุพรประมวลบานใช่ไหม
อ่า
เซอร์เดชเจเดชมีลาภโค้ชอรุณตุลวัฒนางกูล แล้วก็คนที่ห้านี่เราข้ามไปเพราะนั่งอยู่ข้างเราแล้ว
อ่าโอเค
อืม
พี่แบนทศตวรรณศรีปานโค้ชหนึ่งหนึ่งฤทัยสาทองเวียน โค้ชอ่าโค้ชเสกนะเสกสรรสิริพงศ์
อืม
แล้วก็ธงชัยรุ่งเรื่องรุ่งเรืองเลิศ
โคดัส
อ่าโค้ช
อ่าจบแล้วคือคือ
ทรงยศกลิ่นศรีสุข
คือล็อตเนี้ย ถึงนพพรเลยใช่ไหม
อ่า
ประสบโชคแล้วแล้วแต่เอา
จักรพันธ์ปันปีนี่คุมสมุทรปราการอยู่นะ
อ่า
ใช่
อืมธีระเวคินนี่ก็เป็นผอกีฬา
เป็นผอของ
อ่า
ของของหนองบัว
หนองบัว
ล็อตนี้นะ ล็อตรุ่นแรกอะนะ
อ่า
ถ้าจะเป็นได้นะก็ต้องเป็นตะวันแต่ ถ้าเป็นตะวันอะต้องไม่ใช่ปารีส
อ่
ใช่
ต้องต้องต้องอะไรนะอีกสี่ปีอะ
า อ่าก็ก็ยืดไปอ่ะ
ใช่ ที่ไอต่อไปมันอเมริกา
อืม
ลอ
อ่า
ก็ยืดไป
สแอนเจลิสป่ะเออ
ถูกแล้วก็นั่นแหละเซ็นเลยแล้วก็ให้เขาไปทำนู่น
อืม
ก็คือตอนเนี้ยก็ลองไปเลยครับ
อ๋อก็คือคือ
ใช่
plan ยาวหกปีเลย
ก็ทำโหปารีสมันในนี่ไป
ต้องแบบนั้นใช่ไหมพี่โยก มันใกล้ไปนะ
ไม่แล้วทำก็คืออย่างที่พี่บอกอะเซ็นปุ๊บทำอะล็อตนี้คือถอยอายุเลยนะถอยพศเลยนะไม่ไม่ต้องเป็นสองพันเอ็ดนะเจ๊ดำถอยเป็นพศที่จะไปใช้ให้นู่นเลย
เจ
อ่าใช่ใช่
เออ
เราไม่ใช่แค่รู้เฉพาะทีมเราเองนะ
ชาวบ้านเขาก็เออ
เราต้องรู้ทีมคู่ต่อสู้ด้วย
ถูกถูก
ใช่
แล้วการรู้คู่ต่อสู้ทำอะไรรู้เปล่า คุณไม่ใช่ไปดูนี stat นะ เออเขาอย่างนู้นไม่ใช่
อืม
อืม
คุณต้องเอาทีมไปอุ่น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 
ไปอุ่นเพื่อ
ใช่ใช่
อุ่นอุ่นอุ่น
ให้เห็นด้วยตาตัวเองใช่
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เออฉะนั้นการอุ่นมันต้องใช้เวลาเพราะว่าคุณต้องไปอุ่น FIFA Day
อืม
อยู่ๆคุณไม่ใช่อยู่ๆไปอุ่นแล้วเขาไม่อุ่นกับคุณหรอก
ไม่ได้ไม่ได้ต้องเข้าล็อกแต่ว่าประเด็น
อืม
ฉะนั้น
อ่ะประเด็นฟีฟ่าเดย์
สองปีไม่พอ
เสริมอีก FIFA Day จะเรียกชุดยูยี่สามเรียกไม่ได้อีก เขาไม่เขาไม่ไม่มีกฎเหมือนชุดใหญ่ไง
ไม่แต่ว่าถ้ามันหยุดโปรแกรมลีกมันก็ไปได้ไง
อาจจะเรียกได้
เออเพราะมันหยุดโปรแกรมลีกเหมือนกันไง
อืมแต่จะมาครบไหมอีกเรื่อง
แต่
เออ
นึง
แต่สามคำอีกแล้ว
อืม
หาคนก่อน
ใช่กลับมาเรื่องเดิม
อ๋อไม่ไม่งั้นใครจะไปเรียกถูกไหม
เออเออ
ไม่มีโค้ชแล้วใครจะไปเรียก
ตอนนี้ถ้าเกิดไม่มีโค้ชแล้วคุณจะเอาคนที่เหลือมาเนี่ยมาเตรียมแล้วทำไปก่อน
อ่า โอเคถ้างั้น
มันไม่ใช่
ถ้างั้นเราตัดเรื่องทฤษฎีตัวนี้ทิ้งเลยมาคุยเรื่องโค้ชอย่างเดียวเลย
อืม
นี่รุ่นแรกนะพี่โย่งมองว่าพี่แบนทำได้แต่ต้องสองพันยี่สิบแปดนะ
อืม เออถูก
ไม่ใช่สองพันยี่สิบสี่ที่ปารีสนะ
เอางี้ พี่แบมเป็นคนไม่ทำงาน short term
อ่าไม่ไม่ทำงานแบบลวกๆอ่ะ
คือเขาบอกแล้วว่าถ้ามาแล้วมันแบบกดดันมันมัน
อืม
เขา
โอ้โหมันมันเสีย
อืม
ทำไม่ได้
ชื่อแล้วก็ดูคุณดูกระแสโซเชียลมีเดียตอนนี้ดิใช่ว่าคือคนไม่ติดตามฟุตบอลแล้วเราเข้าใจเขาเขาไม่เห็นว่าบอลไทยมันแพ้เนี่ย
เขาทำไม่ได้ จริงจริง อืมอืม เขาด่าโค้ชก่อนแล้วอืม
ก็นั่นแหละมันก็ต้องโดนอ่ะตอนนี้พี่แบนเป็นอ่าผอ
อืม ประธานเทคนิค
อาเทคนิคของแบงคอก
อ่า
ไม่ว่าใครจะมาก็ต้องทำแล้วต้องทำงานแล้ว
สองพันยี่สิบสี่เร็วไป
เข้าใจครับแต่ว่าไม่ว่าจะไปให้ไปที่พี่โยงบอกอ่ะคือโค้ชควรได้ทำงานแล้วนะเวลานี้
อืมใช่
โอเคอ่ะไปดูรุ่นสองกันจ้ะ Pro License ของไทยแล้วนะ นี่รุ่นสองนะโค้ชโตยศิริศักดิ์ยอดญาติไทย
อ่าโค้ชต่อยเพิ่งว่างงาน
อ่า
อืม
อืม
นะพี่ ยันวิทย์คันธราชเอกลักษณ์ทองอามจีราวัฒน์โหลนานานุกูล นี่โค้ชอู๊ดไงสรุตตีพันไหมพี่อู๊ดไหมอ่าเจตนิพัฒน์รัชตะเฉลิมโรจน์โค้ชอ่านชุมพงษ์เทพตอนนี้ก็ว่างอยู่นะ
ใช่ อ่าใช่
ว่างอยู่นะโค้ชอ่านนะแล้วก็ทวีศักดิ์โมราสินอดีตนักเตะบาร์เซโลนาหนึ่งนัดนะ
ใช่ใช่
อ่านะพี่อลงกรณ์ทองอ่ำอัคระ
อืม อ่าโคโดนัท
อ่าโค้ชโดนัทนะพี่อ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคแล้วโค้ชละอิสระศรีทโรแล้วก็โค้ชประจักษ์เวียงสงอ่ะ
อืม
อ่าพวกนี้
ในก้อนนี้พี่โย่ง
เอา โค้ชแบนเป็นโค้ชอิสระไปช่วย
ใช่
อืม
จบ
ถ้าเอาเคยร่วมงานกันนะ
แต่ต้องแต่ต้องสองพันยี่สิบแปดยังย้ำคำเดิม
ถูกต้อง
ใช่ใช่
โอเคโอเคโอเค
เพราะหลาข้อมูลเยอะมากแล้วก็อีกอย่างถ้าหลาเป็นโค้ชไม่ได้เพราะตอนนี้มีโรงเรียนอยู่เขาต้องไปมุ่งกับโรงเรียนตรงนั้น
อ่ามี academy อยู่ อืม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 ใช่ใช่
อ๋อ
เพราะว่าโรงเรียนเขาเพิ่งเปิดไง
ใช่
ใช่ที่สุพรรณน่ะ
เออเขาอยู่ๆเขาจะทิ้งไปไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลงทุนมาตั้งเยอะอ่ะ
ไม่งั้นเขาไม่ลาออกจากประจวบหรอก
ถูกใช่
ใช่ใช่
อืม
ใช่
ใช่ใช่อ่ะนั่นก็คือรายชื่อโค้ช Pro License สองรุ่นของเรานะ
ถูกต้อง
ซึ่งในมุมพี่โย่งนะโค้ชแบนทำเป็น head coach ผู้ช่วยเป็นโค้ชหลักอิสระศรีทโรแต่
อืม ใช่
อืมก็เห็นตรงกันแหละ
เป้าหมายที่เป้าหมายกราฟิกที่ขึ้นมาตะกี้สองพันยี่สิบสี่นี่ลบทิ้งนะ
ไม่ใช่อืม
ไปยืดอีกทีสองพันยี่สิบแปด
ไม่แต่นี่มุมเรานะ
ถูกต้อง
อันนี้
แต่
มุมเรา
มุมเราแต่
มุมมุมมุมสมาคมก็เขาก็คง
มุมเรา
เป็นปัญหาของสมาคมที่ต้องไปเคลียร์เอา
ทำตาม ตามไม่นั่นของเขาแหละ
โอเคโอเคอ่ะตามนี้นั่นคือเรื่องราวของทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสามพี่จักริดบอกพี่เจเรียนโค้ชเลยทันอยู่นะพี่
โอ้โหถ้าถ้าถ้ามันไม่เอาหรอก
เออได้ ไอ้ธงเป็นโค้ช
อ่า
มึงสองมึงสองคนเป็นผู้ช่วย
เจเป็น
ไม่ผมผมมาจบผมจบแค่ทีไลเส้นผมไปเรียนตรงนั้นนะ
ไม่ไม่มึงสองคนเลยเป็นผู้ช่วยธง
ไม่เอาดีกว่า
ไม่มึงถือกระดานกระดานมันใหญ่
ไม่แล้วแล้ว
มึงตัวใหญ่
อ่า
แล้วผมถือไอ้ตัวหมุดไอ้ตัวหมุดเล็กๆอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ มึงออกความคิดเพราะมึงตัวเล็กสมองดี
อ๋อแป๊บนึงนะตัวเล็กสมองดีเหมือนกูโดนด่าว่าโง่เลยเนี่ย
อ๋อ
เพิ่งรู้อ่ะ
<laughs> คืองานใช้กำลังกันมึงไง
ก็กูให้มึงถือกระดานแล้ว
อ๋อถึงไม่ได้เดียวใช้กำลัง
เอาไม่คิดอีกเหรอเออก็ใช่ไง
เอ
ถือกระดานใช้สมองเหรอไม่ใช่
อ เออเออ
ถูกไหมถ้าไอ้เจถือกระดานถือไม่ได้เพราะอะไรรู้ป่ะ
อืม
บังตัวมันหมดเลย กระดานไม่รู้ว่าตัวไง
บางทีมันก็เกินไป
เออเออเออ